เอ๊ะตอนบ่ายนี้อยู่บ้านหรือเปล่าคุณบรรจงอ่ะ
อันนี้ขายอยู่ที่แปดริ้วเลยฮะ อ๋อนี่วันนี้มาจัดบูธที่นี่ ที่แปดริ้วนี่คือร้านเปิดทุกวันเลย
หนูไม่มีหน้าร้าน
ฮะ
ไม่มีหน้าร้านค่ะขายเฉพาะงาน
อ๋อ อ๋อขายในงานแต่ว่าสามารถโทรสั่งได้
ค่ะ
ไอเบอร์โทรนี้คือหมายถึงว่าโทรให้ออกงาน
ค่ะ
ใช่ไหมฮะจัดบูธอะไรอย่างนี้เหรออืม
ถ้าสั่งทำบุญหรือสั่งอะไรแบบว่าสั่งเยอะๆถ้าโทรสั่งได้
อ๋อสั่งเยอะๆทำคือก็คือทำเขาเรียกว่าอะไรฝากขายอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่ได้ทำค่ะ
รับสั่งทำ
ส่วนมากคนจะโทรสั่งไปทำบุญ
อ๋อโทรสั่งใช่ไหมฮะ
<chuckles> ค่ะ
โอ้โหเห็นมืออาชีพมากเลย สวย นี่ชนะเลิศด้วย ชนะเลิศที่แปดริ้วก็คือฉะเชิงเทราเนาะ
ค่ะ
โอ้โหได้ประกวดด้วย อืม สุดก็สวยมากนะฮะข้าวเหนียวทำ นะฮะมีข้าวเหนียวมะม่วงด้วย เจ๊ฝนนี่คนไหนเจ๊ฝนนี่
แม่ค่ะ
อ๋อคุณแม่ใช่ไหมนู้นคนนู้นใช่ไหมเจ๊ฝน <laughs>
ไม่ใช่คนนี้นะ
<chuckles> นี่เจ๊ฝนนะฮะ อันนี้ทำอยู่ที่แปดริ้วใช่ไหมฮะ
ค่ะ
แปดริ้วแล้วก็รับสั่งทำอะไร
รับค่ะ
ที่เบอร์โทรมาติดต่อได้เลยสั่งทำแล้วก็ไม่ได้มีร้านไม่ได้มีหน้าร้าน
ได้ ไม่มีหน้าร้านทำที่บ้านเลย
ใช่ไหมฮะโอ้แต่ประกวดได้ชนะเลิศเลยนะ
จ้ะ
ขนาดไม่มีหน้าร้านเนอะ <chuckles> ฮะออกงานประจำ
3-4 ปีติดกันเลย เนี่ยมาแฟชั่นแล้วก็งานแปดริ้วแค่เนี้ยเพราะว่า
อ๋อแล้วก็ไปงาน
จ้ะ
แล้วปกติอะฮะปกติทำ
ขายตลาดนัดก็ทำไม่ไหวแล้ว <laughs> ตลาดนัดขายแป๊บเดียว
ขายตลาดนัด อ๋อ เราทำออกงานอย่างเดียว
ใช่อะ
นะอื้อหือ
งานพวกอะไรนะ
แต่ก่อนเคยขายตลาดนัดใช่ป่ะ
ตอนนี้ก็ขายตลาดนัดใช่เพราะว่ามันขายแป๊บเดียวมันได้รายได้ดีกว่า
ขายอยู่ใช่ไหม อ๋อหมายถึงว่าขายแล้วก็แป๊บเดียวหมดแป๊บเดียวหมดโอ้ยงั้นเดี๋ยววันหลังต้องไปเยี่ยมซะหน่อยละตลาดนัดอะไรครับ
ใช่ใช่จ้ะ ได้ แถวโครงการสวนพระองค์
ส่วน อ่า
ไปหลายจุดอะไปหลายจุดจ้ะ
หลายจุด อืมก็คือขายประจำอยู่ที่ตลาดนัด
ใช่ใช่
ที่แปดริ้วหรือว่าที่ไหนฮะ
ที่แถวแปดริ้วอะจ้ะใกล้ๆอะแถวบางน้ำเปรี้ยวอะไรอย่างเงี้ยจ้ะจ้ะ
แถวแปดริ้ว แถวบางน้ำเปรี้ยวมีตลาดนัดอยู่
ใช่มีครบหมดทุกวันเลย
ฮะชื่อตลาดนัดอะไรฮะเดี๋ยว
มีโครงการสวนพระองค์แล้ว
โครงการสวนพระองค์
ก็บ้านสร้าง
อ๋อ
แล้วก็ตลาดเช้าบ้านโพอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อถ้าค้นไปนี้แปดริ้วรู้เลยโอเค นะ
มันจะขายง่ายกว่าเราแบบว่าไปอย่างอื่นอ่ะเพราะว่าช่วงเย็นแป๊บเดียวได้ตังค์แล้ว
อ่า ใช่โอ้โหแต่ทำทุกวันเลยนะเนี่ย เพราะว่าทำสวยมากนะฮะ <chuckles> น่ากินเดี๋ยวจะซื้อกลับไปกินที่บ้านซะหน่อย